ดวงแปลก งูรักคุณมาก ไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ดวงชะตาของสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ นะครับผม ในโชคชะตาของสายลายมือกากบาทมันมีเรื่องราวต่างๆเรื่องราวลึกลับ เรื่องราวแปลกๆเข้ามาในชีวิตอยู่แล้ว ถ้าท่านไม่เจอถือว่าท่านเป็นผู้โชคดีมากนะครับ แต่ถ้าท่านเจอ นะครับผมท่านยิ่งโชคดีเข้าไปใหญ่ เพราะอะไรถึงโชคดีเข้าไปใหญ่ ในโชคชะตา ถ้าไม่เจอเรื่องพวกนี้ ท่านจะไม่เข้าใจ ตามหลัก นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในดวงชะตา ที่เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกแปลกประหลาด ว่าโลกนี้มันมีจริงด้วยเหรอนะครับเราเกิดมามันมีเรื่องราวลึกลับเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะตัวเป็นคนหัวเป็นเสือ นะครับตัวเป็นงูหัวเป็นคน ตัวเป็นสิงห์ ตัวเป็นลิง หัวเป็นเสือ นะครับผมสลับเยอะแยะมากมายท่านอย่านึกว่า สิ่งที่ท่านเห็นในหนังในเรื่องจินตนาการนั้นมันไม่มีจริงนะ ในเรื่องโลกแห่งวิญญาณ มันแปลกยิ่งกว่านั้นครับท่าน นะครับท่านลองถามดีๆถามใครก็ได้เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ถามหมอดูก็ได้ นะผมเขาอาจจะเคยเห็น นะผมขึ้นอยู่แต่ละบุคคลครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันแน่นอนอยู่แล้ว เขาอาจจะเคยเห็น ตัวเป็นงู หัวเป็นเสือ ไม่ว่าจะเป็นอันการอัญเชิญเทวดาชั้นฟ้ามา หรือว่าคนทันพระนาคาสันติเกยังหรือเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมาย จะเรียกเขามานะครับเรียกเขามาเขาอาจจะดิ้นเป็นงู นะครับหัวเป็นเสือขย่ม นะครับหรือเกาะหลังท่านอยู่ หรือมีอะไรตามติดทำให้ท่านเป็นโรคนู่นโรคนี่เจ็บไข้ได้ป่วย เพราะฉะนั้นสายและมือกระบาดกลุ่มของเรา นะครับถ้าท่านฟังคลิปหมอซันแล้วท่านเจออย่างนี้ท่านเอาไม่อยู่ท่านแตกแล้วนะครับแต่ว่ามันเอาอยู่ได้ยาก นะครับแต่ยังไงถ้าฟังขนาดนี้ท่านเอาอยู่แล้วแหละ นะครับสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถเข้ามาก้ำกายได้ถ้าท่านครอบลงมาด้วยคาถาเวทมนต์ นะครับหรือว่าพลังพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังนะครับตะกรุดมีวิญญาณ นะครับแต่บางครั้ง สิ่งเหล่านั้นมันก็ตีกัน นะครับท่านจะใส่เยอะเกินไปก็ไม่ได้ท่านเราต้องคิดดูนะครับผมวิญญาณต่างๆที่ปลูกเสกขึ้นมาให้มีอุณาโลม32ก็คือมีชีวิตมีจิตวิญญาณขึ้นมาเนี่ย เป็นนามสมมุติเนี่ย นะครับ สิ่งเหล่านี้เขาก็มีนะครับ ที่ไม่ชอบกัน เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดูว่าเราใส่อย่างนี้มันเข้าหรือไม่ เราใส่แบบนี้ตะกรุดแบบนี้ มันเข้าหรือไม่ นะครับมันเหมาะสมหรือไม่บางทีมันตีกันนะ วิญญาณเขาตีกันแต่ด้วยการที่ปลุกเสกด้วยครูบาอาจารย์มาเรียบร้อยแล้วมันมีขอบเขตของเขา นะครับแต่ว่าสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้น เรื่องงูดำที่ตามติด มันก็เรียกว่าของเก่าจากอดีตชาติ ก็คือวิญญาณคนรักวิญญาณที่คนรักที่ตกต่ำเบี้ยดิน นะครับไม่ใช่สูงนะงูไม่ใช่สูงนะครับ สูงต้องมีแขนมีขา นะครับอย่างหมูหมายังสูงกว่างูนะครับ เพราะว่างูนี้ นะครับตกตำแหน่งชะตาก็คือไม่มีขา ทำบาปทำกรรมมามาก แต่ว่า ด้วยความที่มีวิชาอาคม ครับงูไม่ธรรมดานะครับเหมือนดังแมวนะครับแมวก็เชื่อว่าเป็นเณรเป็นพระ ครับที่ผิด นะครับผมได้ไปเกิดเป็นแมวเขาเชื่อกันอย่างนั้น นะครับเราก็หาข้อพิสูจน์กันไม่ได้นะแต่ว่าถ้าตามครูบาอาจารย์ก็ตามนั้นแหละครับ นะครับแต่งู นะครับเป็นอะไรที่เป็นบาปกรรมบาปหนา นะครับที่เขาโดนมาเยอะ นะครับผมอย่างเช่นนะครับผมมีระบุไว้ในตำราโสเพณี นะครับโสเพณีที่มีจิตใจที่หยาบช้า นะครับย้ำนะครับแยกให้ดีนะครับเดี๋ยวท่านโสเพณีนะครับท่านจะฟังแล้วเฮ้ย นะครับมันไม่ใช่อย่างนั้น จิตใจแยกเป็นสองประเภทการที่ท่านนะครับในตำราระบุเอาไว้ นะครับโสเพณี ที่ถูกจำเป็นถูกจำกัด นะครับด้วยจิตใจไม่ได้อยากเป็นเลย ข้าพเจ้าไม่ได้หยาบช้าข้าพเจ้าไม่ได้หยาบกระด้างแต่ว่าด้วยโชคชะตาโดนบีบบังคับ ไม่ว่าจะโดนนะครับในตำรานะครับย้ำนะครับ ไม่ว่าจะโดนจับไปขาย นะครับในตำราระบุเอาไว้ว่าถ้าหญิงสาวที่ดูจับไปขายเป็นโสเภณี บ่งบอกได้เลยว่าหญิงนั้นไม่ใช่ทำบาปทำกรรม เพราะว่าเขาโดนบีบบังคับหรือว่าโดนบีบบังคับเพื่อทำมาหากิน นั้นกลับไปสวรรค์ได้นะเพราะว่าจิตใจเขาโดนบีบบังคับเพราะถึงเวลาเขาก็เลิก นะก็เลิกอาชีพนั้น ครับในตำราระบุไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้น ถ้าผมจิตใจที่หยาบกระด้างถึงขั้นไปเกิดเป็นงูสัตว์เลวนะฉาน เขาบอกว่าจิตใจนั้นตกต่ำมาก เขาเรียกว่า มันรู้สึกเกลียดแค้นอาฆาตพยาบาท ครับผมดุเดือดเลือดพล่าน แค้นมันแย่งสามีข้า ครับมันแย่งผัวหนู มันแย่งสามีหนู หนูจะฆ่ามันหนูจะประหารมัน นี่คืองูครับ เพราะฉะนั้นท่านอย่าคิดว่างู ครับเป็นเพื่อนแท้ท่าน นะครับเพราะฉะนั้นสายลายมือกากบาทท่านก็พอเข้าใจความหมายว่างูอย่าง บางคนรักงูมาก นะครับงู นะครับเขามีแรงอาฆาตนะ ครับเขามีแรงพยาบาทนะครับ ผมเขาตามติดตัวท่านเพราะว่าเขาเคยผูกจิตผูกมัดกับท่านเอาไว้ นะครับบางงูบางตัวก็เลื้อยขึ้นมาบนชายเรือนนะครับสมัยก่อนจะเป็นนะครับเรือนยกใช่ไหมครับ นะครับเรือนไม้เป็นเรือนยกชาวบ้านจะอยู่กันแบบนี้งูก็จะเลื้อยขึ้นมานะครับโผล่หน้ามายืนอยู่หน้าประตู มามองหน้าท่านบ้าง นะครับมาดูบ้างพอดูเสร็จแล้ว ก็ไป นะครับเขาไม่ทำร้ายคุณนะ แปลกไหมครับ เขาไม่ทำร้ายคุณเพราะอะไรครับเขามีจิตผูกพันผูกดวงวิญญาณ ผูกติดกับตัวท่าน ดวงแปลกงูรักคุณมากเลยครับ ครับงูเขาจะคอยปกปักคุ้มครองรักษาแต่แน่นอนงูก็ต้องกินเนื้อกินหนัง ครับสิ่งเหล่านี้เขาก็มาคุ้มครอง มันมีอาถรรพ์อยู่ในผิวหนังของงู เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เข้ามาท่านก็มีอันควรเอามือไปแตะต้องเกล็ดของเขา ไปจับอาถรรพ์ของเขา เดี๋ยวจะดวงปิดดวงซวย ครับตัวใครตัวมันแก้ไม่ได้นะครับยิ่งกว่าโดนนับอาถรรพ์เวทมนต์อีกยิ่งกว่าโดนคุณอีก นะครับเพราะฉะนั้น ท่านอย่าไปแตะต้องเด็ดขาดเขามาก็แค่มอง นะครับผมไม่ต้องพูดอะไรครับคิดในใจ คิดในใจทำยังไงก็คิดไงครับ บอกเขา แม่แม่ครับงูส่วนมากเขาเรียกว่าแม่นะเขาไม่เรียกพ่อกัน ครับแม่เจ้าแม่ ขอเลข3ตัวตรงๆได้ไหมเจ้าแม่ นะครับถ้าท่านได้ยินเสียงทางจิตเขาสะท้อนกลับมางูเขาฟังภาษาคนรู้เรื่อง นะครับย้ำนะครับงูเขาฟังภาษาคนรู้เรื่อง เขาจะคุยกับท่านทางจิต นะครับผม นะครับจะบอกเลขอะไรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เองให้เอง ไปทางทิศนี้ ไปขุดหลุมขึ้นมา จะเจอสมบัติทรัพย์สินเงินทองที่เองฝังเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดา สมบัติต่างๆฝังเอาไว้อยู่หลังบ้านเอง นี่มีเรื่องเล่าในตำรา นะครับผมในนิยายก็ได้จะเรียกอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่างูมันเปรียบในลักษณะแบบนี้ครับ นะครับสื่อสารทางจิตท่านมองตาเขา นะครับคุยกันดีๆแต่ถ้าท่านจิตนะครับเขาเรียกว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นะครับผมงูจะเป็นศัตรูทันที นะครับผมจิตของเขาเปรียบเสมือนคนที่หยาบ นะครับหยาบคายนะ หยาบกระด้าง อดีตชาติ นะครับทำกรรมบาปหนามาเยอะด้วยจิตนะครับ จะทำหรือไม่ทำแต่จิตใจมันโหดเหี้ยม คิดอาฆาตแค้นพยาบาททำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแลกเนื้อเลื่อยเนื้อหนังนะครับแล่เนื้อเชือนเนื้อ แลกด้วยจิตวิญญาณเป็นโสเภณี นะครับผมคิดอาฆาตพยาบาท อันนั้นเขาเรียกว่างู นะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ นะครับถ้าท่านเปรียบกับโสเภณีที่โดนบีบบังคับอันนั้นจะไม่เกิดโทษไปเกิดเป็นงู มีระบุไว้ในตำรา นะครับแต่เราพูดถึงงูที่ตามติดสายลายมือกากบาทเขามีแรงอาฆาต เขามีแรงอิจฉาริษยากลั่นแกล้งในดวงชะตาก็คือ เขาหวงคุณครับ เขาหวงคุณ เขาไม่อยากให้คุณมีแฟน ครับท่านสังเกตดูนะครับหมอดูดูดวงมาแบบนี้มาเยอะ นะหมอซันดูดวงมาเยอะ นะบอกได้เลยว่าดูทีไรเฮ้ยคุณมีงูว่ะ คุณมีงู คุณมีเทวดาเว้ย คุณมีนางไม้ขึ้นอยู่กับไพ่ที่บอกออกมาครับ ครับผม นะแต่ตอนนี้ปิดลับอยู่นะครับ เพราะว่าหยุดพักผ่อน นะครับ มีงูคุณมีนางไม้คุณมีวิญญาณตามติด นะผมและไพ่บอกว่าอะไรครับไพ่ยังบอกว่าเขาจะไม่ให้คุณมีแฟนเว้ย เขาจะไม่ให้คุณมีแฟน เขาไม่ให้คุณสัมผัสความรัก นะเพราะว่างูพยาบาทเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ นะผมไม่ให้คุณนะครับ แล้วมันจะทำได้ยังไงเขาจะมากัดหรือยังไงเขาไม่ได้กัดครับ พวกนี้มีพลังจิต งูมีพลังจิตนะครับหมอซันบอกให้ท่านคุยกับงูด้วยจิตนะครับถ้างูขึ้นมาบนชายเรือนของท่าน ท่านคุยกับเขา แม่ ลูกขอสามีสักคนที่ ลูกขอผัวสักคน ขอภรรยาสักคนขอเมียได้ไหมแม่นะคุยแบบคนโบราณครับ เรียกผัวเมียนี่แหละ นะครับคุยแบบคนโบราณครับผมใครๆก็อยากได้ผัวใครๆก็อยากได้เมีย นะเป็นเรื่องปกติของคนมีบารมี ที่รวยๆอ่ะแม่ นะครับคนรวยเขามีบารมีใช่ไหม ครับใครๆก็ต้องการบารมีเงินทองมีบริวาร ใช่ไหมครับก็ต้องขอแบบดีๆขอรวยๆขอหล่อๆขอสวยๆอ่ะแม่ ด้วยโดนบันดาลส่งมาได้หรือไม่ นะผมบางคนอาจจะคิดว่า งูนี่นะขอเนื้อคู่ได้ อย่างนี้ข้าก็ไม่ต้องเดินไปจีบแล้ว ท่านฟังให้ดีนะครับ สายลายมือกากบาท สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องราวลึกลับท่านอย่าคิดว่าเอาหลักวิทยาศาสตร์มาคุย กับช่องของเรา นะครับช่องเราไม่คุยหลักวิทยาศาสตร์ หม ช่องเราจะอธิบายให้เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ให้ท่านฟัง ว่า งู เขาใช้พลังจิตดลจิตดลใจให้หนุ่มผู้นั้นมาเป็นคู่ของท่าน โดยครอบงำด้วยพลังอำนาจ คุณไสยมนต์ดำนะครับน่ากลัวนะครับ มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะบางคนบอกว่าไม่มีจริงไม่มีจริงท่านมาฟังทำไม เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเชื่อไม่ได้ แต่ว่าต้องเห็นกับตาท่านเจอหรือยังสายลายมือกระบาดเจอกันทุกคน นับส่วนน้อยจะไม่เจอแต่ส่วนน้อยที่มาบอกว่าไม่เจอเนี่ย นะครับบอกได้เลยว่าขอให้ท่านเจอ จะได้เข็ด นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมัน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ วาจาสิทธิ์มีนะครับครูบาอาจารย์หมอดูเขาก็จะมีครูบาอาจารย์กันทุกคนนะครับผมแต่วาจาสิทธิ์มี นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้า ท่าน รู้สึกว่า มันขัด นะครับผมก็ขอให้ท่านเจอ เพราะอะไรก็ไม่เจอก็ไม่รู้ไง นะครับผมแล้วท่านจะกลัวทำไมนะครับในเมื่อหมอท่านบอกให้ขอให้ท่านเจอ นะครับแล้วท่านจะกลัวทำไม อ้าวก็ขอให้ท่านเจอเจออะไรครับเจอพลังแห่งอำนาจเรื่องราวลึกลับ พลังงู นะครับแล้วท่านเจอท่านจะรู้ทันทีว่าพวกนี้มันมีเว้ย มีพลังจิต มันจะเข้ามากระซิบข้างหูหรือทำเสียงงู นะครับมันได้ยินทางจิตนะไม่ได้ยินที่เสียงหูนะท่านจะสลับเสียงกับเสียงในหัวของท่านไม่ได้เลย มันจะได้ยิน นะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องแปลกประหลาดที่สัมผัสไม่ได้ถ้าท่านไม่เชื่อท่านไปเปิดตำราหรือว่าหาข้อมูลดู ว่า ตัวเป็นคนหัวเป็นเสือเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า นะครับแต่หาได้ยากไม่มีหรอกตำราที่ไหนนะบางคนมาถามหมอซันว่าหมอซันตำราไหน ครับผม นะหมอซันบอกก็เต็งตองแล้วหมอซันไม่มีทางบอกครับ ตำราไหนเพราะว่าเขาจะเอาไปทำของเขาเพิ่ม หมอซันจะบอกนี่มันเป็นวิชาที่ได้ส่งมอบมานะครับแต่ไม่ได้รับ เพียงแค่เอามาบอกกล่าว นะครับไม่ได้รับนะครับสิ่งเหล่านี้รับไม่ได้ นะครับแต่ว่าเพียงแค่มาบอกกล่าวนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันเป็นพลังจิตครับ มันเป็นงูพลังจิต ถ้ามันเข้ามานะท่านจะปวดหัวจี๊ดเลย ครับท่านจะปวดหัวจี๊ดท่านเคยเป็นหรือไม่เป็นแน่นอน สายและมือก็บาดเราเจอกันมาหมดแล้ว นะผมเจอพวกงู นะผมแมงมุมแมงป่องนะครับเกี่ยวกับสัตว์แปลกประหลาดตัวเงินตัวทองพวกนี้ถ้ามีพลังอำนาจท่านจะปวดหัวจี๊ดขึ้นมาเลย เพราะว่ามันจะเข้ามาทางจิตของท่าน มันจะพยายามคืบคลานเข้ามานะครับงูพวกนี้เขาเรียกว่างูขมังเวท นะครับงูดำ นะครับแต่แปลกมากถ้าเขาเข้ามาหาคุณแปลว่าอะไรครับ เขารักคุณไง ถ้าเขาไม่รักเขาไม่มานะเพราะฉะนั้นถ้าท่านเจองูท่านไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเขาไม่มากินท่านอ่ะไม่มาเขมือบท่านอ่ะไม่เป็นไร แต่ถ้าเขามามองเฉยๆอ่ะโอเคเขารักคุณเว้ยเขารักคุณ นะครับแล้วเขาไม่ส่งพลังจิตมาทำร้ายคุณ นะผมให้ท่านขอ นะแม่ ขอตรงๆได้ไหมแม่3ตัวตรงๆขอ9งวดติดท่านจะมาขอ100งวด1,000งวดไม่ได้นะ ขอ9งวด9ก็คือ9นะมากกว่านี้ไม่ได้ ครับถ้า9แล้วท่านยังไม่กล้าใส่ท่านไม่กล้ายุ่งถ้าไม่กล้าก็ช่วยไม่ได้ ครับ9ก็คือ9นะครับเขาจึงมี9งวดติดกันมานับต่อนับแล้ว นะครับส่วนมากไม่มีใครหรอกครับจะเฮงไปตลอดชีวิต ครับเองขอแล้วนะข้าให้แต่เองจะทำได้หรือทำไม่ได้เรื่องของเอง นะครับสิ่งเหล่านี้เขาเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันต้องกล้าเว้ย ครับผมมันต้องกล้าอันนี้มันคือเลขเสี่ยงนำโชคแล้วอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่ว่าเรื่องงูเนี่ยมันแปลกพลังจิตเขาแรง นะครับเขามาบอกกล่าว นะครับใครเข้ามาในบริเวณป่าของเขาพื้นที่ของเขาแน่นอนงูสมัยนี้จะมาเลื้อยอยู่ตามบ้าน มันมาลำบาก นะมันไม่เหมือนสมัยก่อนมันหลบอยู่ในป่าถ้าบ้านท่านอยู่ในป่าเนี่ยเขามาแน่แต่ถ้าอยู่ตามบ้านสมัยใหม่เนี่ยนะครับเขาจะโผล่มานะครับผม มันต้องเป็นบริเวณเกี่ยวกับสถานที่สำคัญ นะครับผมเพราะถ้าไม่ใช่สถานที่สำคัญเขาไม่มาแน่เขาอาจจะมาเรื่องพลังจิต นะพวกนี้ขอพรได้ทุกอย่างเรื่องความรักการงานการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่ามันเป็นสำหรับใครครับ สำหรับฆราวาสอย่างเรา ไอ้พวกหัวดำยังมีกิเลส นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันยังเขาเรียกว่าของ จะเรียกอะไรดีจะพูดแรงไปก็ไม่ดี นะผมเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์ มนต์เสน่ห์มนต์จันทา นะครับถ้าท่านมีสิ่งเหล่านี้แล้ว นะครับผม นะครับจะสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ครับแต่ต้องกล้าขอนะครับท่านเคยเห็นอาเจ๊บางคนไหม ครับอยู่ในซอยหมู่บ้านหลังหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ครับผมรวยเอารวยเอาเขาไม่บอกท่านหรอก นะผมแล้วมันเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับงู ส่วนมากเกี่ยวกับงูจะไปเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับหมา นะครับเกี่ยวกับลิงเหรอมันไม่ใช่ครับงูเขามีอำนาจพลังพิเศษตัวเงินตัวทองก็ได้นะอะไรที่เป็นเกล็ดอะไรที่เป็นอย่างเนี้ยตัวนิ่มก็ได้ นะครับมันเป็นอะไรบางอย่างที่มีพลังอำนาจบารมีวาสนาและผิวของเขาเลื้อยไปตามสถานที่อาถรรพ์ งูชอบไปอยู่สถานที่อาถรรพ์ นะครับผมท่านเคยเห็นงูไปอยู่สถานที่มงคลไหม น้อยตัวนะไม่มีนะใครจะเลื้อยเข้าไปในวัดนะครับผมแล้วก็ไปอยู่ในโบสถ์นะครับผมรับพลังมงคลนั่งฟังนะครับผมหลวงพ่อสวดมนต์ก็มีระบุว่างู นะครับผมท่าน นะครับ อดีตชาติท่านเคยบวชนะครับผมแล้วมาเกิดเป็นงูครับ แล้วก็ นะครับผมมานั่งฟังเทศน์นะครับผมเพราะว่าผิดอะไรบางอย่าง นะครับ อันนี้เรา ตรงนี้พอพูดแค่นี้พอนะครับนะครับผมแต่ว่า ครับผมสิ่งเหล่านี้เขามานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมน้อยนัก แต่ว่างูด้วยแรงอาฆาตเกี่ยวกับสายลายมือกระบาดมันแรง นะผมเขาเข้ามาเนี่ย ตัวผิวของเขาเลื้อยไปตามสถานที่ไปเมนไปโอดไปสถานที่ต่างๆเพื่อไปรับพลังแห่งความมืด นะครับพลังแห่งมนต์เสน่ห์ใครแตะต้องเข้าไปเขาเรียกว่า กระดูกผีตายโหงเอาง่ายๆ นะครับสิ่งเหล่านี้เข้ามาเจ็ดท่าเจ็ดโป่งเจ็ดช้าเจ็ดป่าช้า นะครับผมดินเจ็ดท่าเจ็ดโป่งเจ็ดป่าช้า ครับผมมันสัมผัสกับผิวหนังมนต์คาถาเวทมนต์บรรจุอยู่ในผิวกายของเขา เพราะฉะนั้นเขาก็คือจอมขมังเวทหนึ่งตัวนั่นแหละ ครับแปลกไหมงูดำ นะครับ จอมขมังเวทหนึ่งตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นมีทั้งคุณและโทษ อยู่ให้เป็นนะครับสายลายมือกระบาด นะครับผมเรื่องราวต่างๆบอกกล่าวเล่าสิบนะครับใครจะมาทำลูกเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีแบบนี้ ไม่ต้องกลัวเลย ใครมาทำลูกเขาไม่ได้นะครับใครจะมาหลอกนะครับปูยีปูยำนะครับหรือว่าทำอะไรทางเพศ เดี๋ยวเอ็งเจองูดำเอ็งเจอแม่ข้า นะครับสิ่งเหล่านี้น่ากลัวมาก นะครับผมเขาเรียกว่ามันหาสาเหตุไม่ได้แล้วผมหาสาเหตุไม่ได้นะอาจจะมีทิ้งรอยงูเอาไว้ก็ได้ นะครับผมไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่สายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ นะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ